เอาข้าวแห้งมา บอกเอ้ยวะ เอาไว้ดิเชีย เอาข้าวแห้งมาสลับกับฝุ่นออกนะคะ เพื่อให้ข้าวสะอาด
ยังไปไหนอ่ะ มาก็มา
เอาข้าวแห้งใส่ไปตำให้ละเอียด
กูพากอีกใช่ไหม เล่น
เอาดีๆป้า
เร็ว
อะไรแต่มือเนาะไห
เอา ข้าว
ข้าวแห้ง
แห้งลงไปตำ ใส่ครกแล้วก็เอาตำให้ละเอียดนะคะ
ใส่หมดเลยเหรอเมื่อกี้
จุดไฟ ดีๆตอนนี้เราจะมาจุดไฟกันนะคะ
หนอมันบ้านติ้ง
ฮะ เอาหมดแล้วละมั้งทางงั้นนะ เท่มันอย่าออกตรงมาปุ๊บ
ปั่นได้ไงจะมาอยากตำ
แต่ เอา ข้าวลงไปในกระทะแล้วก็ คั่วให้มันเป็น ลงไปคั่ว ให้พอดี ใช่ไหมหรือเรียกว่าอะไรวะเสียใหม่ดิ
เอาอย่าเลิงเอาอย่าพ่วง
เออ เอาไปคนให้มันขึ้นให้มันพอง
ทอดเยอะนะไม่ยางติ
<laughs>
เราก็เอาข้าวที่คั่วเสร็จแล้วมาตำนะคะ ละเอียด ทำให้ละเอียด
เอาขูดมะพร้าวเอาคลิปเก่าไปแล้วก็เอาคลิปถ่ายใหม่หรอ ใส่ข้าวที่เราตำลงไป ในครก
จะมือตังมัดบัทาโบกบ้านย่อยนี่จัดการเอง เจียดะโม
ใส่มะพร้าวลงไป กับข้าวที่เรา ป่น
บดเสร็จแล้ว
โอ้ทำได้
ลงไป
มะพร้าวเนื้อมันเยอะ
ดูมันจะ ลงก็เดี๋ยวสกอ ดาวปี <laughs> ได้กับเมียน เฮ้ย ค่ะ
อะไร
ได้กับเมียนค่ะ ปุ๊เอาน้ำมาเทใส่หน่อยสิถ้าไม่งั้นเนื้อปลาอะไร บานัง เอาเท
ตาพูด
ใส่น้ำตาลลงไป ถ้าหนึ่งถานขยันเรา
พอก่อน เดี๋ยวไปดูไม่เสีย เยอะไป พอ
เทน้ำลงไปให้มัน
กายดะ เออ
อุ้ยกลิ่น หอมมาก
ฮะ อันนี้ดะ พอ
หอมแต่ไม่หวานอ่ะ
ยังไม่ นั่นเลยเนาะ
เออยังไม่น่าเล่นเนาะ
เออ เดี๋ยวต้องให้น้องนะ
เตรียมเส้นโจเหรอฮะ
ไม่ถึงสองมือ หือ
ก็ตกใส่แมวห้ามตกใส่คน
เขาต้องพูดว่าอะไรวะ
นำมาคลุกให้เข้ากัน
อ่ะ อุ้ย
ใช่ไหม
เล็บ
อืม นำมาคลุกไม่เป็นก้อน
ฮะ
นำมาคลุก ไม่ให้จับตัวเป็นก้อน
อืม
กว่าจะพูดได้
ไอ้สักครู่ไอ้สักครู่ หาตั้งชื่อให้มันใหม่เอง